เปิดตัว Kia K8 หรือว่าตัว K8 นะครับ เป็นรถซีดานสุดหรูเหนือระดับพร้อมโลโก้ใหม่ที่ใช้ไร้กว่าเดิมครับ Kia Motors นะครับได้เผยภาพแรกของเป็น Kia ตัว K8 มาพร้อมกับรูปลักษณ์การออกแบบที่ทันสมัย และก็มีความหรูหราและโลโก้ Kia แบบใหม่ด้วยนะครับ เจ้าตัว K8 นี่นะครับ หรือว่าเป็น K8 ส่งต่อความหรูหราจาก Kia K7 นะครับ Kia นะครับได้ยืนยันว่าซีดาน K8 นะครับจะเปิดตัวในเกาหลีในปลายปีนี้ แต่ยังไม่ได้ระบุนะครับว่าจะวางจำหน่ายในตลาดใดบ้าง ตรงนี้นะครับเราก็ต้องมารอติดตามชมกันต่อไปครับ เจ้าตัว Kia K8 ตัวนี้นะครับจะได้กระจังหน้าแบบเสือหมอบแบบไร้กรอบนะครับ กระจังหน้าตัวนี้ยังมีการออกแบบโครงตะข่ายเพชรที่สลับซับซ้อนกันด้วย เช่นเดียวกับไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็นแบบ standalone กันชนหน้านะครับ ก็จะตกแต่งแบบแตกต่างจาก Kia รุ่นอื่นๆทั้งหมดเลยครับ มีความสวยงามและก็โดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะครับ รุ่นนี้ ด้านหลังนะครับก็จะโดดเด่นด้วยไฟ LED แบบลากยาวมาจบกันเลยครับ ตัวนี้ก็สวยงามมากๆเลยครับ Kia นะครับยังไม่ได้เปิดเผยภาพภายในห้องโดยสาร แล้วก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลด้านเทคนิคต่างๆนะครับ แต่แน่นอนนะครับรถนะครับจะเน้นความทันสมัย แล้วก็มีความพรีเมียมประสิทธิภาพนะครับ สมรรถนะต้องสูงอย่างแน่นอนนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารรถยนต์ใหม่วันนี้ ถ้าชอบคลิปเรานะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์ที่ผมจับให้ทุกวันแบบนี้ครับ ขอบคุณมากครับ